งั้นหญิงจะไปฟ้องท่านอาปัดนะ อย่านะ
What's a soulmate?
It's, well, it's like a best friend. It's the one person in the world who knows you better than anyone else. It's someone who makes you a better person. Actually, they don't make you a better person, they do themselves.
งั้นหญิงจะไปฟ้องท่านอาปัด
Because they inspire you.
อย่านะ
A soulmate is someone who you carry with you.
อานินลงมาได้แล้ว งั้นหญิงจะไปฟ้องท่านอาปัดนะ อย่านะ
นักวีรกรรมอื่นๆ ทั้งปีนกำแพงวัง หนีเที่ยว
เบาๆนะ
คุณปิ่น แถมยังหลอกผีหลอกด้วยในวังที่ต้องจับไข้หัวโกรธมันเป็นเวลา
นั่นเองจากกรีดได้เลยถูกต้อง และหม่อมราชวงศ์ปิลันธิตาหรือว่าคุณหญิงปิ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยสนิทสนมกันมาเนาะจนอายุครบ 14 ชันษาหรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันในคำว่าอายุ 14
ปี
ถูกต้องทั้งคู่ก็เลยต้องแยกย้ายห่างกันไปนะคะ
วันนี้เราจะมาทำสองมาลีลอยแก้วกัน
ใช้แตงโมกับมะม่วงดองหรือเจ้าคะ
ใช่ แตงโมเป็นผลไม้
จริงๆ ทุกคนน่าจะพร้อมแล้วนะคะ แล้วเราสองคนก็พร้อมแล้วด้วยนะคะ ถ้าเช่นนั้นขอให้ทุกคนรับชมซีรีส์เรื่องปิ่นภักดิ์ The Royal ปิ่นพร้อมกัน First episode ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
ทำไมไม่ให้รอด